ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับในวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งในทุกๆปีก็จะเป็นการจัดกิจกรรมในการรณรงค์ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับการจัดกิจกรรมเพื่อต่อต้านยาเสพติด รวมไปถึงการที่เราได้หลีกเลี่ยงหรือว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับก็จะมีในรูปแบบของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก็คือให้เราได้สวมเสื้อเหลืองนะครับในวันจันทร์นะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้อ่านสารจากผู้ว่าราชการนะครับ เกี่ยวกับการรณรงค์นะครับห่างไกลจากยาเสพติดประจำปี 2567 นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดภู ภัยยาเสพติด เป็นปัญหาที่นานาประเทศยอมรับว่าต้องมีการแก้ปัญหาร่วมกันทั้งโลก ดังนั้นมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติจึงได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก และประเทศไทยในฐานะสมาชิกได้ร่วมกับประชาคมโลกในการต่อต้านยาเสพติดและจัดกิจกรรมรณรงค์ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2531 รวมถึงปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาของเราทุกคนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง เพราะไม่เพียงส่งผลกระทบเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อบุคคลรอบข้างครอบครัวชุมชนเช่นกัน โรงเรียนวัดภูเขาทองจึงได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญ ในการร่วมกันจากทุกภาคส่วนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง โดยเฉพาะ การให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชน ซึ่งสถาบันครอบครัวชุมชนถือว่ามีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่สอดส่องดูแลเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดอีกทั้งให้โอกาสผู้เคยหลงผิด ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และพวกเขาออกด้วยความเข้าใจ เพื่อช่วยกันหาทางออกส่งเสริมให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดและสามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีประสิทธิผลอีกครั้ง รวมถึงพี่น้องประชาชนสามารถร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ โดยหากพบเบาะแสยาเสพติดสามารถแจ้งหน่วยงานของรัฐเข้าไปดำเนินการ หรือแจ้งไปที่สายด่วนปปสโทร 1386 ขอขอบคุณ พี่น้องชาวโรงเรียนวัดภูเขาทองและเจ้าหน้าที่ที่ดี ทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมกันบูรณาการในการทำงานอย่างทุ่มเทเสียสละเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากโรงเรียนชุมชน ซึ่งการแก้ปัญหายาเสพติ จะประสบความสำเร็จนั้น พี่น้องประชาชนทุกคน ถือเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันป้องกันแก้ไขยาเสพติดและเนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2567 นี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้พี่น้อง ชาวโรงเรียนวัดภูเขาทองและเจ้าหน้าที่ทุกท่านประสบความสุขความเจริญเพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญา ที่จะร่วมกันพัฒนาโรงเรียนชุมชน สังคมและประเทศชาติให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไปแนวคิด รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราช อันนำไปสู่จุดมุ่งหมายเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนในโอกาสนี้ ข้าพเจ้านายอภิเดช จิตพุ่มตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทองขอจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเท กำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ ของแผ่นดิน ประพฤติตน เป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทุกชนิด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวัง ยาเสพติดในครัวเรือน ชุมชน สังคม ร่วมแก้ไข ปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน
รวมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลุกชุมชนให้เข้มแข็ง เปรียบผู้เสพเป็นผู้ป่วย เป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในปี 2567 เป็นปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ และเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก จึงขอเชิญประชาชนสวมเสื้อสีเหลือง ในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชา และเป็นการแสดงพลังความสามัคคีร่วมกันต่อต้านยาเสพติดค่ะ ขอบคุณค่ะ